สวัสดีครับวันนี้คมมันตรีนะครับสามข้อผิดพลาดที่เราปลูกต้นไม้แล้วมันไม่โตนะครับหนึ่งต้นไม้ไม่แข็งแรงก็อย่างเช่น บางทีเราเราซื้อมาจากตลาดแล้วนะครับ บางทีร้านค้าที่เขาขายเนี่ยเขารีบทำรีบชำแล้วก็รีบเอามาขาย คือเราจะสังเกตดูได้ยังไงนะครับ ต้นไม้ที่แข็งแรงนะให้ดูง่าย ๆ เลยว่า ตรงรอยแผลนะครับ มันจะมีการปูดมีการแนบสนิทดี แต่ถ้าตรงรอยแผลยังเป็นแผลแบบธรรมดาอยู่เลยนะครับ หรือบางทีมีเทปพันอยู่ พวกนี้แสดงว่ายังแผลยังไม่ค่อยแนบสนิทเท่าไหร่ก็คือเน้นเน้นเน้นขายไวแล้วก็เวลาเรามาปลูกอ่ะมันอาจจะตายหรือว่าเสียหายได้นะครับ หรือถ้าสมมุติเป็นกิ่งตอนกิ่งตอนที่ชำลงถุงดำนะครับ จับดูตรงโคนรากนิดนึงว่ามันแน่นไหมถ้าตรงโคนต้นเนี่ยมันแน่นขยับดูแล้วเฮ้ยมันไม่ไม่ไม่หลุดหรือไม่ขยับเนี่ยแสดงว่ารากเนี่ยมันมีปริมาณเยอะมันยึดต้นให้ตรงได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเราจับแล้วเฮ้ยรู้สึกตรงโคนรากมันคอนแคนคองแคงแบบเหมือนมันจะหลุดได้เนี่ยอย่าเอามาปลูกนะครับ แสดงว่ารากมันมีน้อย แล้วมันมีโอกาสที่จะตายเวลาเราขนย้ายจากร้านมาบ้านเรา หรือเวลาเราแกะออกจากถุงแล้วปลูกนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์การตายที่สูงมากเลยนะครับสองนะครับคือซื้อมาแล้วนะครับ เวลาขนส่งจากสมมติเราซื้อของออนไลน์เงี้ยซื้อจากไปรษณีย์จากจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งบางคนแพ็คของไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือว่าเช่นอย่างเช่นแบบ เห็นหลาย ๆ คนนะแบบเขาขายของ พวกต้นไม้พื้นบ้านอย่างเงี้ยพวกแคพวกมะละกออย่างเงี้ยคือมันขายในปริมาณที่เยอะ แล้วเขาแพ็คมาคือมันมันต้องใช้เวลาแพ็คค่อนข้างไว เพราะเหลืออีกตั้งหลายกล่องที่เขาจะต้องขายนะครับ ฉะนั้นจะต้องแพ็คฉะนั้นต้องรีบเร่งมือแล้วก็ค่อยๆแพ็คออกมาให้มันให้มันเร็วที่สุดเพื่อให้ให้ได้ทันกับหลาย ๆ กล่องที่เหลือรออยู่ที่จะแพ็คก็เลยต้องแพ็คแบบเร็วๆนะครับ ไม่มีการล็อกติดกับกล่องเลย มันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเกิดความเสียหายได้นะครับ บางทีก็ช้ำบางทีก็หลุด แล้วก็บางทียอดหักบ้างอะไรบ้าง พวกเนี้ย รอยแผลที่บางทีมันยังไม่ติดมันก็จะเกิดการช้ำเกิดการกระแทกนะครับ เปอร์เซ็นต์การตายก็จะสูงนะครับ บางทีต้นอาจจะแข็งแรงก็ได้นะ แต่แบบ ตอนแพ็คขนส่งไม่ดีนี่ก็เสียหายได้นะครับ ข้อที่สามก็คือใส่ปุ๋ยเร่งให้มันโตเร็ว โตเร็วแบบโตเร็วๆมากๆเลยคือเฮ้ย เฮ้ยอยากให้มันโตไวๆอยากให้มันติดลูกไวๆนะครับใส่ปุ๋ยเข้าไปเยอะเลยตายนะครับ ปรากฏว่าตาย แล้ววิธีแก้ค่อนข้างยากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยเยอะไปเนี่ยคือต้องรดน้ำแล้วก็วัดดวงอย่างเดียว ให้มันใบร่วงมา แล้วเราก็ดูว่ามันจะแตกใบใหม่ขึ้นมาไหม ส่วนมากมันแตกนะครับ แต่มันต้องใช้เวลานานหน่อยนะ ถ้าได้ในปริมาณที่ไม่เยอะเกินจุดอันตรายของมันที่มันจะตายครับ ก็คือก็ยังถือว่ายังมีสิทธิ์รอดอยู่นะดังนั้นก็ใส่ปุ๋ยก็ตามสูตรนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ เยอะมากก็คือใส่ตามอัตราส่วนนะครับ ที่ครูเคยแนะนำไปก็คือ เน้นการฝังจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เทคนิค วิธีการใส่ปุ๋ยให้มันถูกต้องแล้วก็ทำให้พืชแบบโตไวนะครับ สนใจ ก็ลงเรียนในคอร์สสอนการปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีเทคนิควิธีการใส่ปุ๋ยอยู่ แล้วก็วิธีการปลูก นะครับ สรุปนะครับสามเหตุผลที่เราปลูกต้นไม้แล้วมันตายก็คือ หนึ่ง ต้นกล้าไม่แข็งแรงนะครับ สอง การขนส่งมาในต้นไม้มันเกิดการช้ำข้อสามก็คือใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยมันมันตายได้นะครับ โอเค วันนี้ครูมนตรีนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ